สวัสดีครับวันนี้ช่องอีสาน machine นะครับ วันนี้ก็จะมาตอนแรกเราทำไปไม่ได้นึกถึงเรื่องปัญหานะครับ ทีนี้ตู้ ตู้นวดอันนี้ครับ มัน มันหมุนหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกา แต่ว่ารถไถมันหมุนไปอีกคนละทาง ทีนี้เราก็ เราก็จะแก้ปัญหาโดยการสั่ง สั่งเฟืองกลับเขาเรียกอะไรนะ เฟืองกลับครับมามาชนตรงนี้แล้วหมุนเรากลับตัวนี้ อันนี้เราก็ทำเตรียม เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณเอ่อ พี่คอมเมนต์หนึ่งนะครับ มาคอมเมนต์เราก็ลืมนึกนึกไปด้านนี้ ในเรื่องนี้ครับ